พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิประสิทธิเตโชชัยขมิชยกิจจังชยกัมมังชยถิริยังพระวันตุเม วันนี้วันดี พระพระพฤหัสชัยศรีเลิศงามยามดีเลิศใสสีสวัสดีมีชัย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอออกกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระธรรมและหมู่พระสงฆ์ทั้งหลายบรมครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งครอบจักรวาลสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่คุ้มครองตัวข้าพเจ้าเอ่ยชื่อเอ่ยนามพี่ทั้งสองคนชื่อเรา เอ่ยชื่อ
พงศักดิ์ สนธิตระกูล
อ่า
วันทนา สนธิตระกูล
อ่า ขอให้ท่านทั้งหลายประสิทธิพรชัย ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดกระทั่งพระเคราะห์เสนียดจัญไรศัตรูทั้งหลายขออย่ามาก้ำกายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรขออย่าได้ก้ำกายสังขารตัวข้าพเจ้าทั้งสองและครอบครัวบริวาร กลับไปขอให้มีโชคมีลาภมีความอุดมสมบูรณ์ นะร่ำรวยเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยหัวใจพระศิวลีพี่ว่าตามสี่คำนะนะ
นะ
ชา
ชา
ลี
ลี
ติ
ติ
นะชาลีติ
นะชาลีติ
อ่ะพี่ฟังนะ นะชาลีตินะชาลีตินะชาลีติสังชาลีเตนะชาลีติพระทิราชาปิยังมะมะอาคะฉายะอาคะฉายหิมามานิมานินะโมเมตตาเอหิพุทธังนะโมเมตตาเอหิธัมมังนะโมเมตตาเอหิสังฆังนาวมาสกลละอัฐิมิถีอันว่าแม่เนื้อทันตาพันตาโสกาดิ้นเต้นทัศะไม่เห็นปียังมะมะปุตตัง ปุตตังอย่าลืมลูกรักโสกาให้มาหาโหติมิติดังนี้วิริยะมุขตาให้วิ่งร้องไห้ติดตามมา โอมดินน้ำลมไฟเผาผลาญสวาหะเอหิมารักตัวข้าพเจ้าทั้งหลายจงมาเร็วเร็วไวไวจงมาเร็วเร็วไวไวแม่เอ๋ยจงมารับชะป่องประจำป่องชะนักประจำขอจำหมอจำโลงโอมแม่เท่าอย่าพาลูกเต้าไปกินไกลๆจงมากินใกล้ๆชายไผ่ต้นหญ้าแพทย์ คั้นสายครูข้าพเจ้าอยากฉันข้าวอยากเสวยข้าวอยากทานข้าวอยากกินข้าวอมคชะมะอะอุมามาจิตติมามาจิตตังจิตมนุษย์ทั้งหญิงทั้งชายจงนำสิ่งที่ดีที่งามจงนำพาเงินนำพาทองนำพาสิ่งของนำพากัลยาณมิตรที่ดีที่งามจงมาเร็วๆไวๆไปยังมะมะสาธุสาธุสาธุ สัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามินาสังสีโมนาสังสีโมนาสังสีโมพรหมาจามหาเทวาสเพยขาปารายันติพรหมาจามหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภหวติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวะหะโสโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลืออุปคุตโตมหาเถโลอุปคุตังมหาเถรังอัฏฐามิ ขอมีความสุขความเจริญมีเมตตามหานิยมโสโสปุริวาอารัหังกรุณานะเมตตาจิตนะเมตตาสุขโตนะโมทายะนะโมทายะนะชื่นโมชมพุทธเป็นมหานิยมกับคนทั้งหลายทั่วทั้งเมืองทาให้ลือเรื่องยะประเสริฐเลิศสกายนะจับจิตโมจับใจพุทธเป็นคนรักใคร่ทาเป็นคนเอ็นดูยะเมตตาปานีนะมะพะทะ ขอมีความสุขความเจริญแคล้วคลาดไปยันตรายทุกสิ่งเพื่ออาหารติโกนโอทินัง ขอพระเชิญพระแม่ธรณีมาเป็นสักขีพยานองค์พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย เอ๋ยแม่อยู่แล้วหรือยังสังขารังโลกเอ๋ยที่อยู่แล้วขอพระแม่ปกปักคุ้มครองรักษาทั้งหลับทั้งตื่นทั้งกลางวันและกลางคืนศัตรูทั้งหลายที่คิดไล่เข้ามาขอให้หน้าตาสูญเปล่าด้วยบารมีองค์นโมทายะพุทธมะอาอุปยะชายเต